โรคสมาธิสั้นเป็นภาวะพัฒนาการบกพร่องที่พบบ่อยที่สุดในเด็ก เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นมักจะมีอาการซน อยู่ไม่นิ่งใจร้อนมากกว่าเด็กทั่วไป ซึ่งเห็นชัดตั้งแต่วัยอนุบาล พอเข้าไปเรียนเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นก็มักจะเหม่อวอกแวกง่ายทำงานไม่เสร็จ โดยเฉพาะงานที่ไม่ชอบ แต่สิ่งที่ชอบเขาก็ยังทำได้ดีครับ โรคสมาธิสั้นเกิดจากความบกพร่องในพัฒนาการของสมองส่วนบริหารจัดการทำให้เด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นไม่สามารถควบคุมตนเองให้ทำกิจกรรมต่างๆให้บรรลุตามเป้าหมายได้ดีเท่าเด็กคนอื่น รวมทั้งไม่ค่อยสามารถหยุดยั้งตัวเองได้ดี จึงทำให้เกิดอาการซนสมาธิสั้นดังกล่าวข้างต้น ภาวะความบกพร่องนี้มักจะเป็นต่อเนื่องจนถึงวัยรุ่นตอนปลาย ซึ่งจะทำให้เกิดผลกระทบทั้งต่อด้านการดำเนินชีวิตประจำวันการเรียนการเข้าสังคม และอาจส่งผลให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ แต่โรคสมาธิสั้นรักษาได้ครับ ดังนั้นถ้าสงสัยว่าเด็กเป็นโรคสมาธิสั้น ก็ควรพาไปพบแพทย์เพื่อได้รับการวินิจฉัยและรักษา เพื่อให้เด็กได้มีพัฒนาการเต็มที่ตามศักยภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ